สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณนะครับ เขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณ รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวมีนนะครับ เขารู้สึกยังไง โห The High Priestess นะครับ เก้าเหรียญ หนึ่งดาบ เจ็ดเหรียญ ใบสุดท้ายแถวบน เก้าดาบครับ อืม ชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ เหมือนตอนนี้ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อาจจะมีประเด็นมีอะไรให้ต้องถกต้องเถียงกัน หรือมีความรู้สึกหนักใจบ้างกับในเรื่องของความรู้สึกที่เขาคนนั้นอาจจะมีแรงกดดันบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนพันธุ เป็นตำแหน่งความมั่นคงของชีวิตมีโอกาสที่จะได้ความสุขความสมหวังก็จริงในช่วงปีนี้ แต่ในช่วงนี้มีดาวเสาร์โคจรเล็งกับดาวอังคารนะครับ อังคารเนี่ยเข้าสู่เรือนปัตตนิคือเรือนที่เจ็ดของลัคนานะ ดาวอังคารเนี่ยเป็นมหาจักรเล็งลักนะ แล้วก็ เล็งกับดาวเสาร์ที่อยู่ทับลัคนาของชาวมีนด้วย อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของความอึดอัดทั้งคู่เลยนะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาความไม่ชัดเจน มีอะไรที่มันดูแบบหนักอกหนักใจ มีความรู้สึกไม่ได้ดังใจอะไรแบบนี้ แต่ไพ่บอกว่า ให้เราพยายามแบบ ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ แล้วก็นิ่งเงียบสักระยะหนึ่งอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง อาจจะทำให้ตัวเรายังฮีลลิ่งความรู้สึกของตัวเราเองได้ เก้าเหรียญอาจจะทำให้สถานการณ์สิ่งต่างๆเริ่มดูมีทิศทางของความรู้สึกที่อาจจะแบบพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ ถ้าเรายังไม่อยากเลิก ถ้าเรายังไม่อยากจบความสัมพันธ์ เราอาจจะต้องถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ไปอยู่คนเดียวลำพังสักระยะหนึ่งก่อน อาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้น ดูดีขึ้น เพราะว่าเก้าเหรียญเนี่ยคือการเห็นคุณค่าของตัวเอง การมีความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น การที่เรามีปัญหาในเรื่องของความเป็น negative หรืออะไรที่ดูไม่ชัดเจนจาก The High Priestess เนี่ย แล้วก็เก้าดาบเนี่ย บางทีเรามีแต่ความว้าวุ่น ความวิตก ความกังวล แต่ถ้าเราถอยห่างออกไปเองเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวเราเองรู้สึกว่า เราอยู่ได้ด้วยเพื่อตัวเราเองมากขึ้น มันก็อาจจะทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แล้วแรงกดดันหรือความรู้สึกในสิ่งที่มันเป็น toxic relation ต่างๆ อาจจะค่อยๆน้อยลง แล้วก็ drop ลงนะครับ ทำให้ความสัมพันธ์อาจจะดูมีอนาคต มีไพ่เจ็ดเหรียญปรากฏขึ้นมา เจ็ดเหรียญแปลว่าเราอาจจะต้องใช้เวลากับการอดทน รอคอยที่จะทำให้ทุกอย่างมัน พัฒนาไปแล้วก็เติบโตไปแล้วก็มีอนาคตที่ดี การรอคอยมันต้องมีขีดจำกัด การรอคอยต้องดูคนด้วย ผมบอกว่ารอคอยนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่ารอสิบปีห้าปียังต้องรอไหม อ่า ผมไม่ได้บอกแบบนั้น ผมบอกว่ารอคอยในที่แปลว่ารอคอยความชัดเจน รอคอยในสิ่งที่เรากับเขาจะปรับและเข้ากันได้ หรือรอคอยที่ตัวคุณเป็นตัวของตัวเองก่อน แล้วค่อยมาคุยกับเขาอันนี้ต่างหากคือการรอคอย และมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม เพราะเจ็ดเหรียญมันคือความสำเร็จที่คุณได้รับนะครับ หนึ่งดาบคือชัยชนะความสำเร็จ สิ่งที่คุณใช้ความอดทน ความพยายามมา สุดท้ายมันก็มี โอกาสที่จะแก้ไขและปรับปรุงได้ในทิศทางที่ดี เก้าเหรียญหนึ่งดาบมันคือพลังงานของการที่เราอาจจะเอาชนะความรู้สึก หรือเอาชนะใจของเขาได้ดีขึ้น ทำให้เขาสามารถที่จะมองมาที่เราได้ดีขึ้น หรือทำให้เขาสามารถเอ็นเอียงมาทางเรามากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเรามันดูมี passion มีแรงดึงดูด แรงปรารถนาที่ดีมากขึ้น เก้าเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่อาจจะต้องแบบอยู่ลำพังคนเดียวก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลและคิดมากเกินไป เพราะหลายคนอาจจะบอกว่าถ้าหนูถอยแล้วเขาจะไม่ไปทางนู้นเหรอ เขาจะไม่ไปมีคนอื่นเหรอ อะไรแบบนี้ครับ หลายคนอาจจะยังคิดแบบนี้ คนที่คิดแบบนี้นะครับ จริงๆจิตใต้สำนึกเราเนะ่ะแปลว่าเรายังไม่รักตัวเองพอ เรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้มีค่าพอ เพราะถ้าเกิดคุณรักและมีค่ากับตัวเองมากขึ้น เราจะรู้สึกว่าการถอยของเรา มันมีแต่ความรู้สึกที่เยียวยา แล้วรักตัวเองได้มากกว่า การที่เราจะแบบตามเขาอยู่แบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ให้ชาวราศีมีนคงต้องไปคิดต่อเอาเอง แต่ยังไงความรักความสัมพันธ์ มันย่อมไปต่อได้แน่นอน เพราะดาวพฤหัสบดีคือดาว ประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นประทุมเกณฑ์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดวงของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นยังไงกันต่อ ลืมบอกว่าดาวพฤหัสบดีที่เป็นตำแหน่งปาราเกษตรเนี่ยแปลว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ มันจะทำให้เรามีความรู้สึกยึดติดและก็อาจจะต้องปรับและเปลี่ยนแปลงก่อนถึงจะดีขึ้น ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับ ได้หกไม้ ความสำเร็จเกิดขึ้น อันนี้เจ็ดไม้ หกถ้วย หนึ่งดาบมา ใบสุดท้ายนะครับ เด็กถือดาบอิทธิพลใต้สำรับกงล้อแห่งโชคชะตาหนีกันไม่พ้นหรอก ยังไงก็ต้อง อ่ามีโอกาสแหละที่จะกลับมาได้ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ นี่ขอเรียงใหม่นะครับ เพราะว่าหนึ่งดาบเหมือนกันเลย หนึ่งดาบเนี่ยเป็นไพ่ดับเบิลหนึ่งดาบเนี่ยหมายถึงความสำเร็จแต่มันต้อง ก้าวข้ามผ่านความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความทุกข์ความรู้สึกหรืออะไรหลายๆอย่างก่อนนะมันถึงจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ไพ่เนี่ยขึ้นมาในลักษณะของความสำเร็จเยอะนะครับหนึ่งดาบนี่ก็คือความสำเร็จอย่างหนึ่งเนาะหกไม้ก็คือความสำเร็จเหมือนกันแปลว่าชาวราศีมีนลัคนามีนยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังหรือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่เขาคนนั้นจะกลับมานะครับค่อนข้างสูงเลยไม่ว่าคุณจะอยากได้หรือไม่อยากได้เขาคนนั้นก็แล้วแต่คุณไปพิจารณาเอาเองว่าคุณจะรับหรือไม่รับเขาไว้ในชีวิตของคุณถ้าเขาเป็นคู่ของคุณทำแล้วมันมีเหตุมีผลมีการ connect กันได้สามารถ accept ต่อกันได้นะครับ connect ก็หมายถึงการต่อติดกันได้ดีขึ้นนะครับหรือการติดต่อกันดีขึ้นนะแล้วก็ accept ก็หมายถึงการ ตอบรับกันนะไปในทางที่ดีในเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการทั้งคู่นะครับอะไรแบบเนี้ยอันนี้เราก็ไปต่อแต่ถ้ามันไม่ connect เราก็แค่ delete ออกเราก็แค่เฉยๆนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับเขาก็แล้วแต่เขาแบบนั้นเป็นต้นถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะต้องอ่าพิเคราะห์พิจารณามากขึ้นเพราะว่าโชค โชคลาภ ความรักเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาเพราะหลายคนยังอยากกลับมาเพราะบางคนเนี่ยอาจจะเลิกโดยที่เรายังไม่ได้อยากเลิกแต่จำเป็นต้องเลิกเพราะเขาไม่อยากไปต่อกับคุณคุณก็เลยจำเป็นต้อง ห่างออกมานะครับอะไรแบบนั้นแต่ถ้าเขากลับมาแปลว่าเขาอาจจะยังรักเราอยู่เขาอาจจะยังรู้สึกดีกับเราอยู่นะครับยกเว้นแต่เขาจะทำลายจิตใจของคุณนะอยู่ที่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอันเนี้ยเราก็อาจจะต้องแบบแบ่งแยกสักนิดนึงว่าอะไรที่เราทำแล้วมันมีผลลัพธ์ที่ดีต่อตัวเราอะไรที่ทำแล้วมันไม่มีผลลัพธ์ที่ดีต่อตัวคุณก็อย่าทำเพราะว่าทุกอย่างมันคือขึ้นอยู่กับความชัดเจนและไม่ชัดเจนนะครับยังไงมันก็มีโอกาสที่เราจะได้ความรู้สึกและความสมหวังที่ดีเพราะว่ามันมีไพ่ของการกลับมาแต่บางคนอาจจะกลับมาแล้วรู้สึกว่าไม่เอาก็ได้เพราะมันมีไพ่ของความไม่ชัดเจนอยู่ ก็ถ้ามันชัดเจนก็รับก็โอเคก็ไปต่อแต่ถ้ามันไม่ชัดเจนคุณก็ตัดมันก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าคุณอาจจะกำลังประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้เราก็ค่อนข้างดูมีเนกาทีฟอยู่ในการตัดสินใจนะครับหรือในความรู้สึกที่มันอาจจะยังแบบไม่รู้ว่าเราจะจับต้นชนปลายถูกไหมเราจะจัดการกับ ปัญหาอย่างไรเราจะรับมือยังไงค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าถ้าเราคิดและตัดสินใจง่ายขนาดนั้นน่ะคงไม่มีใครมาดูไพ่หรอกถูกไหมเพราะว่าไพ่เนี่ยมันก็แนะนำทางออกหรือแนะนำวิธีการนะครับให้ตัวคุณ guideline เอาไปปฏิบัติแบบนั้นมากกว่านะครับดังนั้นไพ่บอกว่าความสำเร็จสิ่งดีๆอาจจะกำลังเกิดขึ้นนะถ้าตัวเราเองรู้จักที่จะปล่อยวางแล้วรักตัวเองทำให้ทุกอย่างมันปรับและเปลี่ยนแปลงโดยที่เราต้อง balance สมดุลความรู้สึกระหว่างเขากับเราให้มากที่สุดถ้าเขาเป็นคู่ของคุณยังไงเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาแต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณก็อาจจะหายแล้วหายลับไปเลยเพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของความรักความสัมพันธ์ที่วัดใจ นะครับอยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะมันอยู่ที่ชาวมีนตัดสินใจตอนนี้เลยนะแต่ถ้าอึดอัดไม่โอเคก็ปล่อยเถอะแต่ถ้ารู้สึกว่ามันมีความหวังมันยังมีความรู้สึกดียังแบบเขายังขอโอกาสอยู่เขาบอกเขาจะปรับเขาจะเปลี่ยนแปลงถ้าเรารู้สึกว่าโอเคถ้าเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ลองปรับลองเปลี่ยนดูก่อนแต่ถ้าเกิดเขาแย่มากนะครับปรับไปก็เท่านั้น อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ได้ แบบเขาเรียกไงมันเหมือนกับว่าศีลไม่เสมอกันแล้วอ่ะมันก็คงจะเป็นคู่กันไม่ได้มันต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณเองอ่ะตัดสินใจอย่างไรแต่ไพ่บอกว่าตัวคุณเองอ่ะนะครับมีอิทธิพลมากในการตัดสินใจบางครั้งก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเด็กถือดาบบางครั้งเราก็รู้สึกไม่ได้ดั่งใจหรอกเพราะบางครั้งเขาก็ไม่ได้แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วแบบทำแล้วชัดเจนเลยมันคงต้องให้เวลากันหน่อยแหละนะครับในการตัดสินใจเนาะเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นเจ็ดเหรียญยังไงก็ต้องใช้เวลาแต่ถ้าเอ่อใช่จริงๆมันก็โอเคมันก็คุ้มค่ากับการรอคอยแต่ถ้าไม่คุ้มค่าหรือคิดว่าเสียเวลานะครับก็ปล่อยมันไปเถอะเพราะว่าคุณคงใจไม่รับแล้วอ่ะอืมก็ก็คงแบบ move on ดีกว่าประมาณนั้นเนาะไปหาคนที่ดีกับตัวคุณดีกว่าก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีคนเข้าหาคุณนะสำหรับใครที่โสดเนาะมีโอกาสคนเข้าหาได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับวงล้อแห่งโชคชะตามาพร้อมกับแบบนี้เนี่ยหกถ้วยเนี่ยมีคนมาจีบมาชอบมารักคุณนะครับสำหรับชาวมีนลัคนามีนเพราะดวงคุณได้ปัทุมเกณฑ์นะครับอาจจะเป็นคนดีๆเข้ามาก็ได้เนาะ คนที่เข้ามานะครับน่าจะเป็นคนธาตุลมมากที่สุดกุมตุลเมถุนนะครับส่วนราศีธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟน้อยหน่อยแต่ก็มีโอกาสอยู่นะครับแต่ธาตุลมนี้มาแรงนะประมาณนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกด support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ